ข่าวด่วนทันควันนะครับทุกท่าน ผมจะนำโพสต์ของดาวแปดแฉกมาสรุปให้ฟัง แล้วก็มีโพสต์หนึ่งนะครับผมของทางทนายธรรมราชนะครับ เออ น่าสนใจนะครับผม ฮากันเลยทีเดียวนะครับ โอเค ประเด็นนี้ก็ยังคงเป็นที่จับตามองของคนในสังคม นะครับ เพราะมันเป็นประเด็นดราม่า หลายคนก็ให้ความสนใจอยู่แล้วแหละ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้าเดี๋ยวก็เงียบครับผม อืม นะครับ โอเค ก่อนอื่นฝากกดไลค์ให้กับคลิป จอนนี่ แฟมิลี่ ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆ หากว่าท่านไม่มีกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์นะครับ ก็แชร์ไปที่หน้า Facebook ตัวเองนะครับผมขอบพระคุณมากๆ ที่สำคัญนะครับ ผมไม่ได้บอกหลายวันแล้วนะ อย่าลืมดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบอย่ากดข้ามนะครับ ผมขอบพระคุณมากๆ โอเค โพสต์นี้ว่ายังไง พังหมดแล้วหลักฐานนี้ชัดมาก แชทหลุดอีก ประธานมูลนิธิสาวซื้อขายตำแหน่งในสภาตั้งแต่ปี หกสาม แฮชแท็กสภาเละตุ้มเป๊ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ เอ่อ ซื้อขาย ตั้งแต่ปี หกสาม แต่ทำไมมาแฉกันปี ปีไหนเนี่ย หกเจ็ด นะครับ กลางปี หกเจ็ด นะครับ เออ อันนี้ก็แปลกดีนะ มาแฉอะไรกันตอนนี้ นะครับผม เออ คือผมจะยกตัวอย่างนะ ใครที่กำลังด่า ด่าประเด็นนี้นะ เรื่องซื้อขายตำแหน่งตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับผม ถ้าเป็นการคอร์รัปชันแบบ แบบ แบบผู้ปกครองบ้านเราอะนะครับผม แบบ นักเรียนนะ ตีไปนักเรียนแล้วกัน สมมติว่าลูกของท่านอยากจะเข้าโรงเรียนประจำจังหวัด อยากจะเข้าโรงเรียนดังๆ โรงเรียนดีๆ นะครับผม แต่ว่าลูกปึกอ่ะ เข้าใจไหมครับว่าลูกปึก นะครับ แล้วก็เลยเอาเงินไปยัด ไปยัดครูในโรงเรียน หรือว่ายัดผอ.หรือว่ายัดอะไรอ่ะนะครับผม นะครับ ก็ประมาณนี้ ถามว่าทำถูกไหม ไม่ถูก นะครับ นึกภาพออกไหม ไม่ได้ต่างกันนะครับ ฉะนั้นแล้ว ใครก็ตามนะครับผมที่กำลังโวยอยู่นะครับเรื่องนี้ นะครับ เวลาคุณมีลูกคุณอยากให้ลูกคุณเข้าโรงเรียนดีๆ อย่าไปหาทำแล้วกัน นะครับ อ่ะ มาต่อกันที่โพสต์นี้นะครับ ว่ายังไงเอ่ย พี่ไม่ได้รวยนะคะ แฮชแท็ก แต่พี่ฟุ่มเฟือยเฉยๆ ซี อาร์ นายแม่คนสวย วงเล็บหมายความว่ายังไงครับ ใครรู้มาตอบที จริงๆ คือเรื่องอย่างเงี้ยผมมองว่าไร้สาระผมไม่ค่อยรู้หรอก เออถ้าถ้าถ้าผมนะฟุ่มเฟือยไหม มันก็จะมีช่วงที่แบบเราแบบ ชอบไปเที่ยวชอบกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีฟุ่มเฟือยบ้าง ถ้าเป็นผมนะ เออแต่ในเคสนี้ผมไม่รู้ว่าเขาโพสต์อะไรกันยังไงคือไม่รู้จริงๆแต่ผมเห็นว่ามันฮาดีอะไรเงี้ยก็เลยแคปมาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับอืมคนก็สนใจเยอะนะคนกดไลค์ตั้งพันกว่าเนี่ยเห็นไหมเออก็คอมเมนต์ตั้งเจ็ดสิบรายการมีแชร์อีกตั้งสี่ครั้ง ก็ถือว่าให้ความสนใจพอสมควร กับประเด็นแบบนี้นะครับ เวลาผมโพสต์นี่ทำไมคนไม่กดไลค์เยอะแบบนี้บ้าง <laughs> คนไม่เห็นนั่นเอง เอ ไอ ไม่เปิดการมองเห็น ไม่เป็นไรนะครับมาต่อกันที่โพสต์นี้ครับทุกท่านโอ้โห นะครับผมโพสต์นี้เนี่ยแบบ อย่างแจ่มอ่ะนะครับ ว่ายังไงนะคนกดไลค์ทั้ง สองพัน เนี่ยนะอืม ประเด็นร้อนที่ลูกเพจถามมาเยอะ อืมก็น่าจะถามมาเยอะอยู่นะดูจากคอมเมนต์แต่ละแต่ละโพสต์นี่โอ้ยนะครับอีลุงตุงนางกันเลย ว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมครูใหญ่ไม่เรียกมาเคลียร์ <laughs> เอาฮานะเนี่ย ครูพยายามให้ทั้งสองฝ่ายมาเคลียร์แล้ว มา อันนี้ก็หมายถึงพี่หนุ่มนั่นแหละนะครับผมครูกะปิอะไรประมาณเนี้ยเออ นะครับ ฝ่ายนายแม่พร้อมว่าอย่างนั้น แต่อีกฝ่ายประธานมูลนิธิไม่พร้อมครับ อืมมันก็น่าคิดนะนะว่าทำไมไม่พร้อมใช่ไหมล่ะ เออทำไมไม่พร้อมนะครับจอนนี่ก็เสลอเข้าไปคอมเมนต์นะครับผม ต้องใช้คำนี้เลยนะ จอนนี่จักริดพัฒศิรินคำนะครับผมฝากไปติดตามเลยนะท่านใดยังไม่ได้ติดตามชื่อเก่าผมคือจอนนี่แฟมิลี่นั่นแหละใน Facebook แต่ว่าผมไปเปลี่ยนชื่อ ตรงนี้เพื่อที่จะ ยื่นยื่นให้ทาง Facebook เนี่ยนะครับผมตรวจสอบนะครับผม ชื่อ อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันให้มันมีการดูแล Facebook นะครับเป็นเป็นสีฟ้านะครับเป็นติ๊กถูกสีฟ้าด้านหลัง แบบรายเดือนเดือนละสามร้อยกว่าบาท นะครับก็ฝากไปติดตามนะครับผมให้กำลังใจจอนนี่ด้วยนะเออทุกช่องทุกทุกช่องทางนั่นแหละ เดี๋ยวพอมันผ่านไปสองเดือนผมก็จะเปลี่ยนมากลับมาเป็นชื่อเดิมเป็นจอนนี่แฟมิลี่เหมือนเดิม นะครับอืมก็ผมไปเม้นว่าอะไรนะเนี่ยฮะไม่ให้แสง นะครับผมไปเม้นไว้ให้ไม่ให้แสงรู้ไหมครับว่าใครกดไลค์ลองไปกดดูนะว่าใครกดไลค์ผม <laughs> ว่าใจตรงกันแค่ไหนนะครับให้ทุกท่านไปดูเอาเองแล้วกันนะครับเพราะว่าคนที่มากดไลค์ ให้ผมนะหนึ่งคนนะครับเป็นใคร <laughs> ไปดูนะ เอ่อถ้าลองถ้าถ้าไม่กดไปดูก็ลองทายดูก็ได้ว่าเป็นใคร เอาแล้วนายแม่คนสวย ออกมาท้าท่านประธานสาว อืม ไปสาบานวัดพระแก้ว โอ้โห ใครๆก็พูดได้หมดแหละ พูดอยากดังอ่ะ อยากดังอ่ะ อยากเอาดังอ่ะนะครับผม อยากจะมีกระแส อยากจะมีตัวตนอ่ะ เออ ใครๆก็ไปได้หมดแหละนะครับ จอนนี่ไปด้วยได้ไหมล่ะ เออ ก็อยากได้แสงเหมือนกัน <laughs> ผมจะไปถ่ายคลิปให้ ว่าที่ออกมาพูดมีอะไรบ้างที่ไม่จริง แฮชแท็ก ไอ้ยะ เอ้ยยะ ไอ้ยะ <laughs> กะเอาให้ตายกันไปข้างเลยในฐานะคนดู คือจุดๆ รอท่านประธานออกมาพูดอยู่นะ นี่เฉียบนะครับผม ดาวแปดแฉกนี่ก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนชื่อได้แล้ว เป็นขยี้ดาวแปดแฉกแล้วกัน <laughs> ขยี้โคตรเก่งเลยนะครับผม ก็บอกไปแล้วว่าเขาไม่ให้แสง เชื่อผมนี่ ผมมองอะไรไม่มีพลาดบอกเลย ไม่ให้แสงแค่นั้นแหละนะครับ มันไม่มีอะไรหรอกนะครับ จะไปชี้แจงอะไรมากมายนะครับ ผมพูดไปก็แปดไพ่เบี้ย <laughs> ไม่ใช่สองไพ่เบี้ยนะ แปดไพ่เบี้ย โหนกระแสนี่คือคือของทนายธรรมราชนะ ที่จริงผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เช็คคอมเมนต์ ผมเพิ่งมาเช็คคอมเมนต์นะครับ ผมก็เลย อ๋อเหรอ คอมเมนต์เป็นแบบนี้นี่เอง สุดตริ่งกระดิ่งแมวนะครับ ทนายธรรมราชก็พูดว่าโหนกระแสทำไมไม่เชิญท่านประธานอ้อคนสวย เออ นะครับ ก็คือนะครับนี่พี่หนุ่มบอกว่ากูเชิญแล้ว <laughs> กูเชิญแล้วเขาไม่มา มึงไปเชิญมาหน่อย อืม มือไม่พาย อย่าเอาหน้าราน้ำสิวะ <laughs> จะได้ช่วยๆกัน ช่วยกันทำมาหากินอ่ะนะ ทุกท่านอย่าไปคิดมาก กระแสสังคมก็แบบนี้แหละ อ๋อ ลืม แล้วเมื่อไหร่มึงจะมาออกแหละ เห็นปฏิเสธตลอดเหมือนกันนี่ อยากคุยเรื่องจ่ายภาษี จะได้เป็นความรู้ นี่เฉียบนะครับผม จากครูกระปิ หนุ่มกรรชัย โหนกระแสนะครับ ประมาณนี้ทุกท่าน ผมก็เล่าข่าวไปตามกระแสเหมือนกันนะครับผม เออนะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ